เฮ็ดหม้อใหม่เขาสิจมให้ข่อยอยู่นี่ เดี๋ยวข่อยสิย่างไปหาเก็บปักทั่วก่อน แก่เขิน พรเพ็ญบัวบูชาสวัสดีค่ะคุณเขยบ้านนอกสวัสดีค่ะ มาเป็นกำลังการ ไลฟ์สดมา เป็นเวลา1 ชั่วโมงเพิ่นก็เขียนไว้ ปาดไปทั้ง2 ชั่วโมงโอ้เพิ่น โอ้เพิ่น ตอบกลับคุณเมลี่ว่าคุณมายุรีหรือไง ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับมาค่ะมา ก็สวัสดีคุณกัญญนาถ คุณบุญยังสวัสดีพี่ลุ่มทรายส่งกำลังใจเช่นเดิมค่ะขอบคุณค่ะคุณน้อง อิหยังก็อยู่ร่วมกันอยู่หมองนั่นแหละ พวกของเฮาโลโพดนั่นโพดนี่มือนี่โพดจักโพดจักโพดเฮาอยากหัวเฮาโพดเดี๋ยวจักให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อให้มีเงินมีทองใช้เด้อเก็บกำเหลือถุงกับถุงมัน ตะเลิดถุงบ่มีแนวใส่ก็เอามาให้ยาดมใส่นำนายเด้อค่ะคุณแม่น้อย คุณแม่เล่นโทรศัพท์เก่งกว่าหนูอีก โอ้ข่อยกะเล่นไปสละบ่ได้ว่าเก่งดอกข่อยก็ได้ยินเขาเว้ามาก แต่เขาให้ชั่วโมงเดียว ก็หอดทับสามจอยเจ้าว่า คุณจอยลิงซิ่งระเบิดจับมือค่ะเพิ่นว่าเพิ่นขอจับมือกับเจ้าเด้อคุณซอยลิงโอ้ <laughs> ปีนเผาอีกแล้ว <laughs> คุณอรไทย สวัสดีจ้าย่าเล็กคุณลินทองก็สวัสดีคุณย่าเล็กนะคะ สวัสดีค่ะ บ่ถือตามตรงจ้ะ เออ เพิ่นได้ดีดีเด้บ่ได้อยู่นำดนเด้อจ้ะบ่เป็นหยังค่ะ เอาไปชาร์จโทรศัพท์จังได๋ยังเหลือ52โอ้ย คุณน้อง หมอกะไหม้ผักกะสีน้ำตาลแก่แล้วดีแต่บ่ไหม้ฮอดหม้อไหม้ไหมข่อยหม้อบักใหญ่ มีการบ้านไหม แล้วจ้าคุณทองปอนจ้า <laughs> เห็นว่าจังสันโอ้เพิ่นสิขึ้นป.6แล้วได้ แม่นบ่แม่นคุณเจ แม่นนี่เนาะสับก่อยก่อน มันไม่ได้ที่นะคะ ยินดีต้อนรับนะครับคุณแม่เอ๋ยคุณแม่ลูกชายเอ๋ย คุณลินทองนี่ก็โอ้บนไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆม่วนเนาะเว้าห้องเพลงไปนำมื้อคืนนี่ข่อยเปิดไว้แต่ข่อยก็เข้าห้องน้ำ แดชบอร์ด เบิ่งอันที่เฮาไลฟ์สดเฮาโพสต์อิหยังลงไปก็ไปเบิ่งหม่องโปรไฟล์เฮานั่น จอยแล้วเนาะโอ้ยที่มันเฮ็ดให้ผู้เฒ่างง ผู้เฒ่าอ่าน เนาะ ย่องละเนาะ เจ้าว่าเจ้าสิเก็บทุเรียนก็คืออยากว่าเจ้าสิฟาดไม้ข่อยจักหน่วยนี่นะ ปอนค่ะคุณน้องปอนมันก็สวัสดีค่ะคุณแม่ร่มใส สวัสดีนะคะคุณน้องปอนเสียงรถสถานพบมา เดินทางปลอดภัยนะคะ เมื่อวานแล้วไล่2 ชั่วโมง ได้ชั่วโมงเดียวเลยมื้อนี้สิขอชั่วโมงนึงเด้อค่ะจักหน่อยสิไล่ไหม <laughs> ต้องไปหยอดเอาเท่าละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงสันได้อยู่นี่ สวัสดีนะคะทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะเหรียญเลี้ยวมานี่ครึ่งหนึ่งของคนละได้ ครึ่งหนึ่งของคนละ คนครึ่งหนึ่งเป็นคนบ้าครึ่งหนึ่ง ขอบคุณนะคะกาแฟได้น้องเมลี่กินกาแฟก่อนเดี๋ยวเจ้าขึ้นไหลห่วงนอนอีกดิ ขึ้นไหลก็โอ้ย ไปเฮ็ดโทรศัพท์ลืมบัตรประชาชนอยู่ร้านสิไปหาอยู่ เขาสิให้คืนบ่ฮึป.2กลัวๆเมื่อวานคิดว่าถ้าบ่เขาบ่ให้ชั่วโมงนึงน่ะสิได้ป.2/3เดี๋ยวสับก่อน มันไม่ได้ที่นะคะ ยินดีต้อนรับนะครับคุณแม่เอ๋ยคุณแม่ลูกชายเอ๋ย อ่ะ ยังกันดิ ค่ะนะคะ วันเสาร์มืดมือแล้วค่ะ ดินทองเกษียณคุณล่มทรายใบบางจ๋า เรียก คุณหน่อยสิริกรก็สวัสดีคุณอุบลค่ะ พิมพ์เลยขนาดนี้ดีแล้วคุณมิใจของเฮาที่เฮาโพสต์อีหยังลงไปอยู่นั่นแหละเลื่อนขึ้นเบิ้งเลื่อนขึ้นเบิ้งที่เฮา ไลฟ์สด ถ้าเวลาที่เฮาไลฟ์ อยู่ดีมีแห้งเด้อสวัสดีค่ะคุณพนารัตน์สวัสดีจ้าคุณพนารัตน์คุณพรเพ็ญก็ตอบกลับคุณพนารัตน์นะคะสวัสดีค่ะขอตัวก่อน ไปก่อนใจยายล้มสายทุกวันเลยขอบคุณนะคะ ขอบใจมากๆขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆ สวัสดีจ้าคุณลินทอง คุณพรเพ็ญสวัสดีคุณลินทองนะก็ย่องงูเจ้าของจะไปย่องไผ่ นี่จะเพื่อนๆเลยนี่ เจ้าเป็นพี่คอยอยู่เจ้าคอยเอิญเป็นเพื่อนแล้ว เพื่อนในเฟซเพื่อนแล้วจ้าคุณทองปอนจ้า <laughs> ดีนะคะคุณน้อง คุณยุพิน เอาโทรศัพท์เก่าไป บัวค่ะ รับค่ะรับ ส่งพลังใจหน่อยๆเพิ่นว่าบ่หน่อยดอกเด้อไงเติบอยู่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บางไว้แล้ว เดี๋ยวเอาอันนี้บังไว้ เนาะ ย่องละเนาะ เจ้าว่าเจ้าสิเก็บทุเรียนก็คืออยากว่าเจ้าสิฟาดไม้ข่อยจักหน่วยนี่นะ เจ้าของก็บ่เห็น ย่องตัว เห็นบอกทุเรียนอยากกินทุเรียน กินกับ ขัว ซีนจ้าโอ้ยกินขัวซีนโอ้ยนางว่าเกือบจะเผาบ้านเขาแล้ว สวัสดีค่ะคุณอนันต์ค่ะ ตีแล้วว่า <laughs> เจ้านี่คนซื้อดีเว้ย ตี <laughs> ไปไสมาไสแหละคอยก็ได้ คอยก็ป.2ก็กลัวมือ นั่น เฮ็ดหมอใหม่ก็สิจมให้ข่อยอยู่นี่ เดี๋ยวข่อยสิย่างไปหาเก็บปักทั่วก่อน แก่ขืน พรเพ็ญบัวบูชาสวัสดีคุณน้อง หมอกะไม้พักกะสีน้ำตาลแก่แล้วดีแต่บ่ไหม้หอดหมอไหม้ไหมข่อยหมอบักใหญ่ มันข่อยสวัสดีเจ้าแล้วแล้วว่ามันก็เลยเตือน อยู่ดีมีแห้งเด้อ มือกะไล่2 ชั่วโมง ตอนเช้า2 ชั่วโมง ติดเลย ตอนบ่ายชั่วโมงเดียวบัดนี้มามื้อนี้ เห็นผลงานค่ะคุณแม่น้อย คุณแม่เล่นโทรศัพท์เก่งกว่าหนูอีก โอ้ข่อยกะเล่นไปสละบ่ได้ว่าเก่งดอกข่อยก็ได้ยินเขาเว้ามากคุณอนันต์ก็สวัสดีคุณย่าเล็กค่ะ โตเปิดบ้านนะคะ เวลา 7 นาฬิกา 5 7 นาฬิกา